สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับจากพิรชัช ศากยบุตร channel
Okay. Yeah.
EP นี้นะครับนะตั้งใจว่าจะ พูดเรื่องนี้นานแล้วนะครับ เรื่อง กับดักมนุษย์ นะ ฟังแล้ว เหมือน หนังลึกลับ <laughs> นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องธรรมครับเอามาประยุกต์กับชีวิตประจำวันของมนุษย์เรานะครับ ที่ท่านเคยนึกไหมว่าการเกิดมาเนี่ยนะครับเกิดมาเพื่ออะไรนะครับอันนั้นไม่สำคัญเท่าที่ว่า เกิดมาแล้วจะอยู่อย่างไร นะครับ เมื่อเรา มาอยู่ในโลกนี้นะครับก็พัฒนาไปจนเป็น คุณพ่อคุณแม่ นะครับเราก็มีน้องๆมีลูกนะครับเกิดมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะส่งต่อ อะไรให้กับเขาครับ ส่งต่อกาม เพราะว่าเราเกิดมาในโลกแห่ง กามคุณนะครับอยู่ใน กามภพนะครับ พูดแล้วมันก็จะงงไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่านะครับกับดักมนุษย์ มนุษย์เราเกิดมาเนี่ย ธรรมชาติของคนก็แสวงหาความสุขครับ ความสุขของเราจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ วันๆเราอยากไปดูความสิ่งสวยงามอยากเห็นสิ่งสวยงามอยากเห็นแล้วทำให้เราเบิกบานใจ วันๆเราอยากได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะเสียงเสนาะโสตนะครับเสียงที่เรียกว่า ไม่เป็นมลภาวะนะครับ นะ วันๆเราก็อยาก ทางปากนี่ก็อยากลิ้มรสอาหารที่อร่อยถูกปากถูกคอ นะครับแล้วก็คิดว่านั่นคือความสุข นะแต่ละวันก็อยากจมูกนี่ไม่เท่าไหร่นะ แค่เวลาเราอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่มีกลิ่นที่เหม็น นะในหลายสิ่งที่ทำให้เราได้กลิ่นแล้วเราไม่สบายใจนะฮะดังนั้นกลิ่นไม่เท่าไหร่นะครับนะ ตาหู นะ ลิ้น นะส่วนกายเนี่ยนะครับ เวลาเราอยากดูที่ไหนก็อยากให้สบายกายสบายใจนะครับเวลามีนั่งนอนก็อยาก อยู่ในนั้นแล้วมันรู้สึกว่า มันสบายกายมีอะไรนุ่มๆนะครับ มีอะไรที่มากระทบกายก็ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป อยู่แบบมีความสุข นะครับ นี่คือความสุขของมนุษย์ครับ เพราะเราเกิดมาในกามภพ มนุษย์คือภพภพหนึ่งเรียกว่าการหาความสุขของมนุษย์เราคือหาด้วยกาม เรียกว่ากามสุข กามสุขนะครับเทวดาก็มีครับเทวดากามภพครับ ยังมีความสุขนะครับเสวยสุขด้วย ระบบกามกามสุขคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันนะครับเทวดาภพกามสุขนะครับ อ่ะกับดักยังไงครับ กับดักยังไง อย่าลืมนะครับชีวิตของเราทุกคนนะครับ พื้นฐาน การเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับมันมีบางอย่างอยู่ในนั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนมีการศึกษาคนเกิดมามีชาติตระกูลสูง แล้วคนนั้นจะเป็นคนดีในชาตินี้ไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้แล้วถือว่ายังไม่ใช่นะครับ ยังไม่เป็นสิ่งตายตัวอย่างนั้น นะดังนั้นถ้าเป็นเช่นนั้น คนรวยก็ดีหมดคนยากจนก็เลวหมด มันคงเป็นไปไม่ได้ ผมจะตั้งประเด็นอย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้า ยิ่งออกจากสมบัติ ยิ่งออกจากเรือนยิ่งไม่เกี่ยว ยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรือนนั่นแสดงว่าท่านหักดิบเรื่องราคะ ความอยากได้ ตัณหาราคะท่านเรียกว่าท่านหักดิบเลย จากคนอยู่ที่ ไม่มีอะไรบกพร่องนะ ที่จะทำให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของท่านนะ อิ่มเอิบไปด้วยกามคุณนะฮะ อยากได้อะไรก็ได้ยกเว้นดาวและเดือนอย่างที่เขาว่านะ นั่นคือสิ่งที่ไม่เคยทำให้ท่านบรรลุอะไร ความสุขใดๆไม่เคยให้ใครบรรลุอะไร อันนี้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงทิ้งคำว่า กามความอยากได้ออกหมดเลย นะฮะ ออกมาอยู่เหมือนคนจนเลย แต่อยู่ให้ได้การจนนั้นน่ะมันต้องมีความอดทนอดกลั้น ที่จะไม่ไปพึงพอใจในสิ่งที่เป็นกามคุณ เรียกว่าพระองค์หักดิบเลย แต่พวกเราเป็นไงฮะ พวกเรากลับวิ่งหา สิ่งเหล่านั้นตลอดชีวิตครับ พระองค์ตอนเด็กๆไม่ได้เป็นแบบคนชนบทที่ต้องอดอยากปากแห้ง ต้องใช้พื้นฐานการอดทน การดำรงอยู่ที่อัตคัด มันจะสอนคนให้ทนทานเนี่ย พระองค์เพิ่งหักดิบตอนอายุ 29 จากเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขตลอดชีวิตในเรื่องกามคุณนะฮะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของพระองค์นะฮะ ท่านพระองค์หักดิบลงมาสู่ด้านล่างเลย ในความไม่มีอะไรเลย เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรที่ มีความวิจิตรใดๆแล้ว ห่มผ้าย้อมฝาดออกไปเลย ปลงผมและหนวดห่มผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนเลย การทานข้าวก็ไม่มีอะไรวิจิตรพิสดารละ อุปกรณ์การใช้ อัฐบริขารที่มีเนี่ยเรียกว่า คนจนเลยนะ เท่ากับคนจนที่สุดแล้ว นะถือกระเบื้องขอข้าว พระองค์หักดิบตอนอายุเท่านี้ แสดงว่าต้องมีความอดทนสูงมากที่จะอยู่ในลักษณะการไม่พร้อม ตรงข้ามกับกิเลสตัณหามนุษย์นะครับ นะ ดังนั้นผมถึงจะบอกว่ากับดักมนุษย์ของเราคือเกิดมาแล้วแสวงหาความสุขเป็นไปตามกามคุณ นะครับนะเป็นไปตามกามคุณนะครับนะ ดังนั้นนะครับ เช่นพวกเรามีลูกมีเต้าคนร่ำคนรวยก็ไม่ต้องห่วงครับเรียกว่า ประเคนให้ทุกอย่าง ให้ไม่รู้จัก เรียกว่าใช้คำว่าอะไรนะฮะลิ้นไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ความลำบากใดๆไม่ให้ปรากฏกับลูกของเรานะครับเลี้ยงยังกับไข่ในหินนะครับ นะคล้ายๆนี่แหละครับนะครับ เรียกว่าทำให้เขามีความสุขไม่สัมผัสสิ่งที่ยุ่งยากลำบากใดๆคุณพ่อคุณแม่จะลำบากขนาดไหนก็ตาม แต่ความสำคัญเหมือนกันคืออยากให้ลูก มีแต่ความสุข นะจึงมีคำว่าพ่อแม่รังแกฉันในที่สุดนะครับ ก็ให้โดยประมาณไม่ให้อยู่ได้ให้อยู่ได้โดยอัตภาพ ไม่ได้ให้มากเกินไปนะครับ ให้สร้างภูมิคุ้มกันหลายอย่าง นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะกลายเป็นว่าโตขึ้นแล้วถ้าเรา คอยพูดจาคอยบอกสอนก็ได้ครับนะ เช่นเรามีเพียบพร้อมเลยโอ้โหรถก็แทบจะเป็นรถทองนะครับช้อนทองจานทองอาหารทองถ้าทำได้คงมีนะครับเรียกว่าไม่เคยสัมผัสอากาศที่ร้อนเลยนะครับไม่เคยสัมผัสอากาศที่อะไรที่จะสุดขั้วนะครับไม่เคยเห็นสภาพที่มันเดือดร้อนไม่เคยเห็นอะไรที่มัน ผิดปกติ จากความสุข นะฮะแน่นอนครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ทำแบบนี้ นั่นคือการ เตรียมตัว ที่เลิศ ให้แต่ความเลิศให้แต่ความสุดๆแต่อย่าลืมนะครับบางครั้งบางคราวเวลาความไม่แน่นอนน่ะ เขาจะต้องไปพบไปเจอเนี่ยเดี๋ยวก็จะทนไม่ได้หรือการจะเห็นแก่ตัวหรือการจะปรับตัวนะในสิ่งที่เขาจะไปเจอในธรรมชาติจริงๆอ่ะไม่ได้ ธรรมชาติจริงๆไม่เคยให้ความเพียบพร้อมกับใคร ธรรมชาติจริงๆไม่เคยให้ความเขาเรียกว่า perfect หรือความสมบูรณ์พร้อมเนี่ยธรรมชาติไม่เคยมีให้ใครนะครับ ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับ แต่ธรรมชาติเนี่ยมันสามารถปรับจูนนะให้สมดุลได้ แม้ในธรรมชาติตัวมันเองก็ยังไม่ค่อยสมดุลนะครับนะหน้ารูปร่างหน้าตาที่ให้คนเกิดมาทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน ทำไมฐานะต่างๆจึงไม่เหมือนกันมันต้องมีปริศนาธรรมในเรื่องเหล่านั้นนะครับ นะดังนั้นกับดักมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับการแสวงหาความสุขนะครับความสุขต้องการต้องใช้เงินทองในการซื้อแลกเปลี่ยนนะครับนะดังนั้นถ้าเราอยากได้เงินจริงๆเราต้องทำงานโดยสุจริตขยันไหมล่ะ ถ้าพวกเราคนจนแบบพวกเราเนี่ยอยากได้อะไรก็ยาก อยากได้อะไรต้องขยันนะครับอยากได้มากเกินไปก็เหนื่อยมากนะครับนะแบบนี้นะ แต่บางคนก็ใช้หลักการที่ผิดปกติหน่อยนะครับคือมาจากความโลภแล้วโกงคดโกงใช้อำนาจในการเป็นมนุษย์เนี่ยในการเอารัดเอาเปรียบนะเรียกว่า เป็นการก่อกรรมไปด้วยนะครับนะลักษณะแบบนี้ครับนะนี่คือกับดักมนุษย์นะครับนะทำอย่างไร เราจะรู้สึกว่า ถ้าเราอยากได้แล้วก็ขยันไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ทำในสิ่งที่ผิดจริยธรรม นะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อยู่อย่างนี้ได้นะครับ นะเด็กๆที่เกิดมา ถ้าเราสปอยมาก ถ้าเราทำอะไรมากเกินกว่าขีดปกติที่ธรรมชาติ พึงจะเรียนรู้หรือจะให้เนี่ย บางครั้งก็เป็นจุดไม่ดีนะครับ โอเคถ้าใครมั่นใจว่าเราเลี้ยงลูกจะยังไงก็แล้วแต่ perfect ที่สุดแต่คุณตามดูลูกไม่ได้ตลอดเวลาคุณไม่ได้ไปเจอลูกตลอดเวลาบางคนเหงื่อตกก็ทุกข์แล้วครับบางคนนะฮะรู้สภาพเช็ดเหงื่อแล้วก็สบายฮะเหงื่อท่วมตัวก็ไม่มีความทุกข์นะครับบางคนตัวร้อนหน่อยแดดร้อนหน่อยก็ไม่เอาแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขาได้สัมผัสมา จนเขาไม่เข้าใจธรรมชาติว่าธรรมชาติที่จริงมันเป็นยังไง เพราะถูกปลูกฝังถูกเลี้ยงภายใต้ความ perfect นะครับนะ เรียกว่าเป็นโลกทุกข์ไม่เป็นนะ ลำบากไม่เป็นนะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นกับดักมนุษย์ พวกเราก็อยากจะ spoil ให้ทุกอย่างนะดีงาม เรียกว่าไม่อยากเจอความทุกข์นะอันนั้นกลับเป็นปริศนาที่ธรรมชาติซ่อนไว้ ธรรมชาติหลอกไว้ นะดังนั้นก็นี่คือกับดักมนุษย์นะครับ นะ EP นี้ก็อยากให้เห็นภาพว่า ธรรมชาติที่เราเกิดมาอยู่เนี่ย ไม่ได้มีความสมบูรณ์สมดุลในทุกเรื่องนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่จะทำให้ มนุษย์ ได้เรียนรู้อะไรทำนองนี้ก็มาจากธรรมชาตินี่แหละครับนะครับเรามองธรรมชาติแบบไหน เรามองธรรมชาติแบบไหนมองให้เป็นเหตุและผลหรือไม่ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เป็นไปตามเหตุ เป็นไปตามปัจจัยเราเกิดมาก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะฝืน เราก็จะอยากเอาชนะธรรมชาติ ไม่มีใครชนะธรรมชาติได้ครับ ธรรมชาติ3อย่างนี้ไม่มีใครช่วยใครได้ ไม่มีใครชนะได้ก็คือ ชาติชรามรณะ นะ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ